สวัสดีครับ FC สังทองครับตอนนี้ก็บรรยากาศตอนเช้าหน้าบ้านนะครับ รอเซียนอาร์มมารับ ไปหมายนะครับผม
3 ขีด
โอ้บ่อใหญ่เขาสวยใช่ปะ เนาะเอินเมาส์บ่อใหญ่นะ กติกาบอกก็คือ ตกวิธีไหนก็ได้นะครับหนึ่งตะขอ เดี๋ยวตอนนี้ไป จับฉลากกันก่อนนะครับผม
โอ้มีใหม่ดีว่ะ
ขางกันเปี้ย
25
25ชื่ออะไรนะคะ
ไม้นุ่นเลยเฮ้ย
อาม
ยิงกับกลางน้องแล้วอะ
25 ซิกนะ
นู่นแหละนี่ถ่ายคอนเทนต์
23โน่นอยู่ติดกันเลย
โอ้ขางกัน
ชื่ออะไรนะคะ
ปัญญาครับ
เออพอเอาของง่าย
อ๋อของง่ายๆ ครับแมตช์หนึ่งตะขอนะครับ
มาอีกแกมาอีกแก
เขาจิบกระถ่วงเรานะ
ใครอยู่ประตู
แต่ที่ดูจิต
ทำมาพอดี
เอาบักพอดี เหยื่ออะไร วิจะเหยื่อได้มาแค่ที่พี่แข่งรถมีอันเก่าอยู่ถุงนึง
โอ้พูดมันน่าสงสารมาก
โอ้ สองถุงพอแล้ว สองถุงก็เต็มไปช่างแล้ว
เออ
โอ้100 โลให้หน่อยแท้จะ
กันเลยพี่
โอ้ตอนนั้นตกไม่ได้หรอกพี่ผม เอ้าดูอ่ะ
เอา30ไหม
ติดมุม
ไอ้นี่เด็กคันตกกุ้งเลย
เฮ้ยพร้อมแล้วมึงอ่ะ เดี๋ยวไปเอาได้ยิบถูกว่าอันอยู่ถังไหน ฮะ ไปยิบตรงไหนตรงเกียรติเลยไม่ได้ดูแล้วไหม
นี่ครับ FC สังทองครับผมนี่วันนี้จะมาตกสายรั้งนะครับ สายรั้ง หนึ่งตะขอนะครับผม บอกแข่งนะครับ งานเหมาบอกแข่งคันละ1,000 บาทครับผม ทุ่นนะครับ ทุ่นจะเป็น
อ้าว
สีเขียวนะครับ สีเขียว
เฮียโอ่งนั่งเงียบเลยไม่คุยกับใครเลย
ตอนนี้ก็รอ
ไม่ทักกันเลย
เรื่องเหยื่อนะครับ
มาชวนเมื่อกี้
ตรงซ้ายเนี่ย พูดตรงซ้ายได้
เออจะตกปล่อยตกปล่อยเดี๋ยวโยนลงมั่งวะ
ลุงบอกโอ้โหนาน
เอาไปสั่งโยนลงจริง เอา
เฮ้ยถอดเสื้อแล้ววะ
พันหนึ่ง
เครียดเดี๋ยวปกติตกปล่อยเนาะ ไอตัวไหนมันเกินกิ๊กก็เอามันหนักๆเลยเด้อพี่เสือเด้อ
จำได้ไหมพี่เตือตัวไหนเกินกิ๊ก
เป็นไงนะเบียร์
ใช่ครับไปขึ้นเงินได้เลย
เป็นไงบ้าง
เนาะเดี๋ยวเราพกมาให้ดู ถอนแมวว่าติดข้างบนนี่ ไอ้เหี้ยถอนที่มันรุดเลย
โอ้ยเอปล่อยป่าเว้ย
มันติดอยู่ข้างบน
ใครปลา
รู้ว่าเกี่ยว ไปดีกว่า ไปไปเรียกข้างใน เดี๋ยวพี่เดินไปที่นั่นแล้วก็เดี๋ยวมาใหม่ ไอ้แค่มึงแค่เดินแล้วรอแค่นี้แหละแล้วก็มาหรอ หาตัวหนังล้างปลาสามตัว ตอนนี้คิดยังไง
เอ๊ะให้ช่วยไหม
นะ
ให้ช่วยไหม
ด้านหลังคนเดียวกับโต๊ะคนเดียว
ช่วยจำมานะ
ลองคือลงคือลงคือลงเนาะ
ไม่เป็นคนหวังก๊อปว่ะ
ดูมันพูดว่ะ โอ้มาเกี่ยวดีดีขนาดเบ็ดน้อยยังเกี่ยว มันกดขึ้นขึ้นขึ้นวัดลุกขึ้นลุกแบบ
แหมการมันเลี้ยงไว้ไม่ยอมเอาเลยอ่ะ
เรียกหอยเยียไว้ก็
จะกระเม็ดฟองหรือเอาปลาชะโดมาปล่อยไปดู
สองอ่ะ พกสองไงวันนั้นนี่
ว้าวโอ่งมึง
อันนี้ภายในชั่วโมง ต่อปลาโดนถีบไปตัวเดียว
ก็ตัวเดียวเนี่ย รอมาตั้งนานแล้วเนี่ย
รอตั้งนานอ่ะ
เราเลี้ยงปลาได้ดีมากเลยนะ
เฮ้ย
ขนาดอาการทุ่นพี่หนุ่มออกยังเกี่ยวทองเอาสุดยอดขนาดนั้น
เจ๋ก็ ว่า ตั้งใจเกี่ยวเนี่ยเกี่ยวเดี๋ยวขาดไม่รู้
อีของแท้เจอแล้วตัวมัน
ไม่ได้ตั้งใจ
ไฟมันยังกิน
เกี่ยวเองกัน ยก
ตอนรวมใส่หนีเปล่า
มาแล้ว
น่าจะไปอย่างนี้แล้ว
เดี๋ยวสมบูรณ์สุดเลย
มาแล้ว
ครับ
ดูอ่ะที่ต้องเปิดวะไม่มีหรอก
โอ้ทำงี้การกันเดี๋ยวการตกลอยอีก
ที่มึงจะเปิดหลุดมากิน
เอาเอา ไป นั่นใส่น้ำใส่ ลอยหัวหางดีกว่าไอ้เหี้ย
เอาแม่ขายได้ 10 บาท
ผมก็อยากลอยอยู่แต่ไม่มี
ขายเส้น
ไม่รู้ว่ามันจะเอาตอนไหน
โอ้ยเอาคนเจ็บ
เออ เดี๋ยวพยายามหาขาย
ว่าใหญ่เลย ล้างใหญ่เลย
ของแท้
ก็เอาอันนั้นดิ
ข้างขาเขาก็ตัวใหญ่อยู่นะ
ใส่ได้เป็นตะลอยใส่ได้ไหม
ได้
อืมก็กินลอยกับต้องลองลอยด้วย
อ้อม3 นิ้วเนาะครับเนาะ
เอาไปดิ
โอ้
ผมเศร้าอะไรผม
มันวัดติดตั้งหลายตัวแล้ว
จำอากาศ
นั่นน่ะ <laughs> งงใหญ่ นี่
เบิด
เอาให้หมดนี่เอาให้หมด
มันฝูงเนี่ย
เอาแต่ใส่นั่น
ฮะเดี๋ยวมันก็ป้าเด้งเลยก็ใหญ่
ได้ มันก็ต้อง
ไม่ได้ไขมันนานไงแล้วคราวนี้มัน น่าจะเป็น อะไร เงี้ยกูจิก กูจิก
อืม
คนละใส่เลยครับพี่
พาอยู่ตรงเลยนะ
บัตรติดยาสูบประตูเรือบัตร
ไปที่ไหนวิ่งขวานะ อย่าไหม
นี่มาแล้วนี่
มาการมาวุ่นแล้ว
10 บาทจ้า
เอาแบบนี้ เอา
เรียบร้อยเสร็จ
ถอนทุนไปเรื่อยๆ
อ้าว
20 บาท
10 บาทหายไปแล้ว
ใช่เราถอนทุนไปเรื่อยๆ เร็ว มือไม่ไปจริงก็ มาแล้วพี่10 บาท10 บาท100 ตัว 1,000พอดีจุก ตามพี่ร้อยต้องร้อยเร็ว
มันกินเป็นร้อยมันโต๊ะเหรอ
อย่างน้อยได้อาการแน่พี่ได้กอบออกอากาศ
สาหร่ายนะ เรื่องสาหร่ายนี่ อย่างใหม่เลยมาที ลูกก็ทำตรง
โดน
ลูกก็ทำตรง ลูกใหญ่
ไม่ตก
ได้ ได้ พอปล่อยมันมาทำกินก็ได้อยู่ คน
กด
อ๋อปล่อยนี่นะ
ปลานิลน่ะสองตันตา แต่ทีเนี้ยมันตึงแม่งเก่งหมายกินยาก
เนี่ยการตกลอยเฮ้ยเป็นไปได้ไงวะ
ไปสองคนมาเลยเนาะ
พี่จะตกเป็นตัวใหญ่
นุ้ยต้องอ่ะได้ตัวใหญ่
ก็รู้นี่
เฮ้ย มาเข้าไป โอ้แข็งแกร่งไม่พอ นี่มาจนได้
มาแล้วครับ
มาจนได้ลำนี้เนาะ
ครับต้องฟ้าได้เนี่ย
ใช่ มันก็ต้องลูกสมุนมันแล้วมันก็บอกตัวใหญ่
เก้าลูกหัว
พี่หนุ่มมาเรื่อยๆเลย เพราะว่าพี่หนุ่มได้แต่ตัวใหญ่
เมื่อเช้าก็ถาม เอ้าทำไมคัน18มีลายป่ะ
มาเลยสอนที่รู้ดี
นี่ไม่เข้าส่วนเลยของกอง
ครับ มิสเตอร์ก็เอาเบ็ดของมิสเตอร์ตกในบ่อให้มาตัด ไม่
ให้มาทำ พ่อมาทำงาน นะ หนูก็เอาเบ็ดที่พ่อทำไปให้อะตกในบ่อน่ะให้มาไปเอาขนมปังมาใส่ให้
ไหนไม่หลับ <laughs> มีแต่ปลาเขียว แค่ซองขออีก
แต่ท้องคอเรียบร้อย
<laughs> ตายแล้ว